กิฟฟารีน ไฮยา ซูเปอร์คอนเซนเทรตซีรั่ม ซีรั่มเพื่อการดูแลผิวอย่างเข้มข้น สารบำรุงเข้มข้น อัดแน่นเต็มประสิทธิภาพ ด้วย Natural Hyaluron 100% Hyaluron 3D Complex Peptide Complex และ Ceramide Complex พร้อมด้วย 3 กลไกพิเศษเพื่อผิวสมบูรณ์แบบ 1. เติมน้ำให้ผิวด้วย Natural Hyaluron 100% จากเยอรมนี และ Hyaluron 3D Complex 3 ขนาดโมเลกุลจากเกาหลี ให้ผิวฉ่ำน้ำ เด้ง อิ่มฟูยิ่งกว่าเดิม 2. เสริมโครงสร้างผิว ด้วย Peptides Complex จากฝรั่งเศส ช่วยส่งเสริมการสร้างคอลลาเจน ให้ผิวแข็งแรง ริ้วรอยแลดูจางลง 3. ล็อกความชุ่มชื้น ด้วย Ceramide Complex จากเยอรมนี ที่รวมเซรามายด์มากถึง 5 ชนิด ให้ผิวอิ่มน้ำยาวนาน และเสริมด้วยสารสำคัญเพื่อบำรุงผิวอย่างเต็มประสิทธิภาพ เบต้ากลูแคน ปลอบประโลมผิวจากการเผชิญแสงแดดและความร้อน วิตามินอี เพื่อผิวแลดูอ่อนเยาว์ และวิตามิน B3 เพื่อผิวแลดูกระจ่างใส บำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกและตรงจุดมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีนำส่งสารสำคัญ Advanced Hya Cera Booster ที่รวมนวัตกรรม Molecular Encapsulation และ Multilamellar Delivery System ช่วยให้เนื้อซีรั่มที่เข้มข้นด้วยสารสำคัญ ซึมลึกเข้าสู่ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ มอบสัมผัสเบาสบาย เพียงใช้ไฮยาซูเปอร์คอนเซนเทรตซีรั่มร่วมกับไฮยาพรีซีรั่มครั้งละ 1 หลอดเป็นประจำ และตามด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอื่นๆ ทุกเช้าและก่อนนอน ผลการวัดความชุ่มชื้นด้วยเครื่องวัดความชุ่มชื้นผิว พบว่าผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำมากถึง 100% ผลการวัดริ้วรอยด้วยเครื่องวีเซีย พบว่าริ้วรอยแลดูเลือนลงมากถึง 79% ผลความพึงพอใจจากผู้ใช้ที่พิสูจน์แล้ว กิฟฟารีน ไฮยาซูเปอร์คอนเซนเทรตซีรั่ม ความเข้มข้นที่เหนือกว่าให้คุณดูแลผิวได้มากกว่าเดิม